สวัสดีค่ะทุกคน ขอเชิญชมวิวสวยๆนะคะ ทะเล อันนั้นคือแรงจีโตโต้นะคะทุกคน ตอนนี้พวกเรามุ่งหน้าไปที่ หาด โคฮิมารามา หาดโคฮิมาโคฮิมารามาค่ะทุกคนนะคะ ตรงไหนแม่ I don't know I I want to sit in the car. ทุกคนคะพามา นั่งรถเที่ยว เขาสิขายว่าละบางคนว่าท่านได้ขายได้ละไป
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อน
ทุกคนคะ ไปดู rainbow ทุกคน rainbow เห็น rainbow ป่ะพี่น้อง เออ วันนี้วันแห่งความสดชื่นและโชคดี วันนี้วันดีที่สุดที่เห็น rainbow ทุกวันที่เห็น rainbow คือวันที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ที่ดีทุกคนเห็น rainbow ปะ ที่ผ่านมาเศร้าโศกยังไงก็ ให้เป็นอดีตไป ขอให้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดไหมคุณ
เดี๋ยวจะพาไปซื้อ อาหารเด้อพี่น้อง เพิ่นไปท่านได้เปิดมั้งหมองนี่เปิดย้ำค่ำๆแล้วมั้ง ตรง
เปิดไหม
ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
Take away chips ไม่ใช่เปิดกลางคืนนะ
เปิดได้ไง
โอเค โอเค จะจะหามังจอสักกัน เดี๋ยวนั่งรถมาตะ <laughs> ข้างทะเลพี่น้อง สิพาไป ซื้อ chip and chip เอ่ออ่า fish fish and chip
ไปซื้อให้นะ
หืม
ไปเลย
โอเค
ก็บอกว่า fish and chips
fish and chip มันปะ ซอยอยู่แถวบ้านนี่แหละพี่น้อง ไปพาลงไป โอ้หาแต่แนวกินแหละ ไปพี่น้องสิพาไปซื้อ ตามถนนก็พี่น้อง หาแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย อากาศสดชื่นค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานดีดี วันหยุดวันหยุดไปทำธุระทั้งวัน เดี๋ยวสิกลับบ้านไปหาแมวแล้ว สืบซื้ออาหารไปแมวนำ ร้านค้านะพี่น้องร้านค้าแถวนี้ไอ้ขายขายกาแฟ ขายกาแฟ ร้านนี้ขายกาแฟ ขายเสื้อผ้า ร้านขายของชำ Fish and chip นี่ไง โอเคเดี๋ยวเข้าไปกัน Hi there. Fish and chip.
Fish and chip, one
Yeah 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 Ooh, beautiful.
Yep.
Look. ขาย fish fish and chip ปลาปลาปลาแซลมอนโอ้ยปลาไอแซลมอน and snapper. One kilo, how much this one?
Hi.
One kilo, how much?
Salmon.
Yeah.
Uh, salmon will be fifty-nine ninety-five.
Fifty nine อืม thank you.
One kilo.
ห้าสิบสองมีร้านค้าค่ะ fish and chip พี่น้องโอเค ขอบคุณค่ะ